ใส่มือยังอยู่เทิง
ป้า
เออผู้ก่อไผ่ตัวเอ็ดลงมาตัวรถเทิงผู้
มาตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงพี่น้องเพื่อได้ขามมาฟังบ้านเจ้าของตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงกว่าสิสี่โมงแลงแหละเนาะ
เพื่อฮอดบ้านนะหาโมงกว่าเกือบหกโมง
สบายดีสบายดีตอนค่ำเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเดี๋ยวนี้ออกจากลั่นทุ่งลั่นป่าแล้วก็ขามมาตำขามโค้งมาหาซื้อลำไยเมื่อขาย หนานี่หนาลำไยเนาะปีนี้ลำไยดกดก เบิ่งแต่ฝั่งโค้งข้างเรา ช่วงนี้น้ำขึ้น ขนาดว่าน้ำขึ้นแล้วมันก็สิบ่ยากแบกปานใดได้ทานยามแล้งนี่เบากี้คือเมื่อยพุ่นเด้อ
แบกขึ้นบ่ได้ว่าโอ้
<laughs>
โอ้มันอยู่โกนเนาะ
เออมันอยู่โกน
อันนี้น้ำกำลังสิบานพัง
ย่าง
เอาพอเราว่าอยู่นี่ก็ยังบ่แม่นอยู่
ปูน ขี้งอเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ขี้งออีหยังดอกเวลามาซื้อเครื่องฝั่งนั่นนะ ขี้งอแต่ฝั่งของบ้านตัวเอง
ได้ลำไยเมื่อเกือบ
เงาะคนเครื่องเขาบอก
เกือบสองร้อยโลบ่
แม่น มันตกอยู่เท่าไหร่วะ
ไปในกาสิบกิโล
ร้อยห้าสิบหกโลตัวแถมอีก
สี่สิบกว่าโลบ่ชาวไปผู้ชองถง
อืม
ซองถงมันชาวกว่าโล
ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบโลแปดสิบโล
อืม
ใช้ถ่ายอยู่คลอง
ระวังมือเด้อ
ถึงแล้วจ้า
อ้าวมันสิบ่ต่ำอันนะบ่
อย่าเบากี้อย่าจับนะ อย่าจับมือเจ้านั่น เดี๋ยวพี่น้องล้างตูบเรา ไปขึ้นมาเลย
เป็นเรื่องที่เจ้าขึ้นมา
อุ้ยอะไรป่าเอียงวะน่ะ
ป่าใช้
นี่นี่ตีนเจนะ
อีหยัง
ป่า
โอ้ตลาด กุ้งก็ยังใต้เชลๆอยู่
ปลามันยังเป็นมาปล่อยมัน
เข้าขึ้นมาไว้ในเฮือนตี
เออเขาเจ้าเทอัน
ว่าใช้เบ็ดใส่
เขาเจ้ามา
บ่ต้องถือหยังดอก เบิ่งของชุมเฮาพี่น้องเต็มละอุ้ย
จากไม้ยังบอก
เต็มลำเหือไอ้ใส่ไปเอา แบกขึ้นบัดที่นี่ มานี่
ว้าย
เบิ่งกระพังของฝั่งนี้
ถ้าข่อยขายแพงอย่ามาติอย่ามาตีว่าข่อยขายแพงเด้อ ค่ารถค่าเรือค่าฝั่ง
ให้ชุ่มข่อยให้ค่าหิวชุ่มข่อยหน่อยเด้อ
ค่าหิวลงมาเลยเกือบตายหิวมาเลยเกือบตาย
หิวขึ้นหิวลง
บาทจะขายสามสิบบาท
ก็สิได้เงินแต่ละบาทบ่แม่นง่ายเนาะ ทุกอย่างต้องออกเหือออกแฮง อู้ เบากี้ <laughs> น้ำคลองนะกะ เต็มพังไหลแห้งๆดีแต่เขาใส่ซูสีขามไปเนาะ
ว้า ย่า
ไม่ใส่ว่าภูมิฐาลัดอันนั้นน่ะ
อัก มันทับกันเนี่ยมันกระแตกคือกันในข้างล่าง
แตกอยู่ เมื่อเขาก็ต้องเลือกอีก ลงไปคนนั่นนี่ก่อนเด้อหมู่เจ้า
ไอ้ฮะ คนกระโดดแล้วมันก็ตัวเลย
บอกว่าอย่าโดดอย่าโดดก็แม่นกิ้งอุ้มลุ่มลงในขัง
ถอยรถเข้ามาออดปีได้อยู่
<laughs> ย่า
ไป
เกิดขาดไหมเนาะ
เนี่ยเนี่ยครับ
เนี่ยบอก
เออกันนี่เหรอ เนี่ยครับ มาเต็มให้มากดยังช่วยบ่
ตัวนี้แม่น
มาเต็มใช่แต่นี่แหละ ก็ก็
ไปเราหาเด็กๆมาขนสวย แม่น
ลงน้ำเศษ แต่ขาลงมา
เออไอเราเอาแนวตัก ตักน้ำในจัดการ ลำไยจ้าลำไยกล้วยสิหอดบ้านนี่ทงขาด <laughs> ทงขาดเบิดเปลี่ยนไปแล้วทงหนึ่ง
วางสี่รอบห้ารอบเอาลงสามรอบแล้วก็วาง
อืม
เอาลงมาเงื้ออีก เงื้อขึ้นมาแล้วก็วางวางแล้วขึ้นมานี่แล้วก็มาวาง
วาง สี่หาเถื่อนยังสิหอดบ้านเบิ่งอันนี้ของขายซื้อเมื่อให้เซาแสงเนาะ แบกจนหอบพี่น้องกดอุตส่าห์แบกลำไยขึ้นมาแต่ตาฟังเพราะว่าบ่ได้กดเปิดกล้องโอ้ยข่อยท้อได้มาเบิ่งนะ ตอนนี้เรากำลังถารถอยู่อันนี้เป็นตูบอยู่ตาฟังของ พากันไปโจนว่าคำ ของขายอยู่บ้านกับบ่ทันได้เตรียมบัดที่นี่เอาวุ่นกันเลยจ้ะ
ตรงมาตรงมา อีกอีกอีก อีก
<laughs>
อ่า
ยี่
ไปนี่เถอะ
ปลา
ติดหมดพอดี
เต็มรถอายะพี่น้อง เพราะว่าเขาเลี้ยงสอนสอนสอนบ่ได้สอนไหม
ของเก็บขึ้นข้างในรถ
เดี๋ยวเสียเขาในดอก มามาหนูเก็บเอง
ต่อกระตา
ไป <laughs> มันไหลขางนี่มันเป็นดินมึนๆ
ไป
<laughs> เพราะว่าบอนมันเข่าก็พอดีล้มรถเนาะ กระตากระตาบุยกขึ้นเลยบ่ พี่บอกกี้เขาย่างไปทางนี้ พี่พี่ กลัวเสียหอดทั้งนั้น บ่นะมันอันนั้นเขาทางนี้มันสบายกลัวมันบ่เปื้อน
จะพ่อเขากินอาหารเขาจะเทช้ำอันนี้เพราะว่ามันเลิกแล้วมันเต้นออกมาได้
ทำไมมันมืดมืด ป้าดเจ้า
จ้าง
มาหอนเฮือนแล้ว
มากินเด้อขนมนี่บ่กินบ่
อืม
จิโร่หรือว่าจิโป้ปาดคือลายแท่นี้นะ
พิซซ่านี่มาเอาแม่
ได้
ของลูกสาวป้าเต็ม
มากินพิซซ่าเร็วๆกินเยอะ
เราไปขุดจิโร่มาพี่น้องไปบ่ได้เบิดมือได้เนี่ยไปขับเสาบ่ายๆแล้วก็มาเอื้อยจักร้อยโตนี่นะ
มาเอา เร็ว
ปาดบ่ทันได้นับอยู่ว่าซั่น ขายจังใดนี่นะ ผู้
เฮ้ย
ปาดเจ้าตัวใหญ่โพดใหญ่โพ
บ่ บ่
เอามาอันนั้นไม่ใหญ่นี่
เบิ่ง
บอกให้เอาเฮือไปหับคอยเด้อบ่ว่าซั่น
เบิ่งจิโร่ตัวใหญ่ใหญ่
เอามาเอา
คอยโทรมาเพิ่นหับสาย
อันนี้สิเป็นตัวผู้เนาะ ชื่อว่าจ้า โคตรเก่งเลยไปขุดได้หยัวหยัวปานในข่อยบ่เคยขุดจิโร่ได้หลายปานนี้เด้อมือโพงบ่ได้เนี่ย
เนาะ บ่อยากเก่งร้อยฝ่ายช่องร้อยนะเพราะแห้งแล้วบืนตายได้ช่องร้อยนะ
ร้อยโตนี่ว่าเก่งแล้ว
เอาไปคุดบ่
อุ้ยแต่ว่าเห็นตัวมันงอมหลายอีหลีตัวมันสิอันนั้นนะ
เอาไป เอาไปคุดพัวม่วนม่วน
เราใส่ของนะ
ใส่ของแล้วมันขี่กันมันกัดกัน
มาหันยังได้ร้อยฝ่ายเต๋อ ว่าเชียวแยงมาให้เพิ่นลืมบัดมานะแยงนี่นะพอจิรอเมื่อมื้อนะ
ป้าดเบิ่งติ สอนเด้ นั่งเศร้าเมื่อยเศร้าหมอยจังสิได้เมื่อบัดนี้เราทางก็มาแต่ขุดจิโร่
อาสรุปว่าไปใส่กินหัวกิน
เบิ่งแน่ผู้
โทรศัพท์
เอาร้อยของเจ้าขายแนวใด เครือ ของเจ้าน่ะขายแนวใด <laughs> เอาพันเอาขุดมาให้เราได้สนะ
เดี๋ยวสามสิบสามสิบเก้า
อ่ะ พอจิโร่ก็สิเอาจิโร่เมื่อ
สามเก้าสี่สิบ
เสียเอาเมื่อทั้งกิน
สี่สิบสองสี่สิบสี่สี่
เมื่อทั้งขายนี่แหละจ้า พออยู่บ้านเฮามันบ่ได้มีจิโร่ได้เนี่ยนะ
สี่สิบเก้า
ต่อเบิดนี่จะสิได้จักร้อยเนาะเดี๋ยวต้องถามเบิ่ง
แต่เขาเอาขามไปขายฟังนั้นร้อยโตต่อร้อยห้าสิบ
สองห้าสิบสี่
อืม ร้อยตัวต่อร้อยห้าสิบบาท
หกสิบหกสิบสองหกสิบสาม หกสี่ห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบ
ไป คือสิขุดม่วนเนาะคันมันบ่เลิกหั้นนะ
สิบสองเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
คิดว่าอะไรเป็นเงินเราทำหมดนะคะ
แปดสองแปดสี่แปด
ฟันสิหับจิหล่อเมื่อขายอยู่ตลาดมื้ออื่นเนาะ
อันนั้นเย็นนะกินเลยค่ะ
แปดแปดเก้าเก้าสิบ เก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าสิบเจ็ด
เพื่อเฮาเมือฮอดเรือนมันสิบ่กัดกันตายเบิดติ
มากัดเนาะ
เก้าแปด
ตื่นยามมื้อเช้าอีกก็ย้านมีตัวตายอีกได้
ตายเนี่ย
สองสี่
มันก็เหมือนขังใจให้ใช่ไหมจบ
มันก็เสี่ยงคือกันเพราะว่าเวลาเรานับร้อยมันก็สิบ่เป๊ะเด้พี่น้องเมื่อน่ะก็ เพื่อมันลุบมันหยังคือกัน
แล้วเขาตู้เย็นหรอกเนี่ย
เจ็ด
พู้
ยิงสาวจะออกมา
แม่นบ่
ถึงเติบเต้นตึ้งเด้งตึ้งเด้ง
แม่นบ่
มันก็คือแมงขนูนอยู่ติ
มันเย็นแล้วมันจ่องมันเลย
แล้วมันก็สิบ่ได้กัดกันเนาะ ปกตินะมีแต่พากันขังใส่กระถังใส่หม้อเดะ มันกัดกันสิเว้าบ่
ใส่ใบไม้แห้งเด้อทางทางใส่กระถาง ใส่ใบไม้ลายๆเย็นแล้วก็ติ้งงองแงงงองแงง
สอง
สอนจิโปมตัวใหญ่ซุมเจ้าเอ้ย
สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
เอาไว้ให้ลูกกินเด้อจ้า
ฮ่าฮ่า
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบ หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปดแปดสิบ แปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหก แปดสิบแปด
จักร้อยนะ เอาสี่ร้อยแล้ว
ยังห้าแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ด
เอาช่องเจ้านะ
เก้าสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดมีได้สี่ร้อย
อืม ฮอดฮอด
พอแล้วเจ๊
พอเด้อหาสิไว้กินเด้อ
เอาสิกิน เออเออเอาไว้บ่น่ะเดี๋ยวหุบมาให้พอพอพอ
หาบ่อยากกิน อันนั้นน่ะหดง่ายใส่
มันก็กัดเลย
เดี๋ยว
หั่นหดง่ายเอาง่าย
สี่ร้อย
เบิ่งยัวๆอยู่ซุมเจ้าในนี่สี่ร้อยโต
สี่ร้อยโตจ้า สี่ร้อยป่ายป่าหกสี่กำสองกำ
ปาดยัวๆอยู่ในในนี่ หนทางก็สิประมาณนี้ หัวสั่นหัวค้อนเมื่อ
อันนี้ไข่แล้ว
ขนาดว่า นี่ทุกคน
เขาทางในบ้านเฮงกะเตะ
เบิ่งเอาดีๆจ้า
น้องคำมัน
นี่แหละ นี่แหละ อันที่มันสั้นนี่นะ คือมันตกขุม
สัญญาณก็ออกจากวิบันดงแล้วบ่มี เน็ตสา
บ่มีได้มาแถวถ้ำพระนี่กะ
มันก็ลงลงขีด
มันสิซ้ำนะก็บ่มัน อันนี้คือขับแบบนุ่มนวลสุดอะเด้พี่น้องเนาะคันแบบขี่ไวตึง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 นะแฮงก็สิเซ็ต
นอนชุดแล้ว
อืม
คอยไปชุดแล้ว
<laughs> เอฮอดทางแวะแล้ว
ก็ยังชั่วบัดนี้
บัดนี้ตะหนีออกไปประมาณหกเจ็ดนาทีก็ฮอดบ้านเนาะ ค่ำดึกเพื่อมาฮอดห้างบ้านพอดีเกือบห้าโมง
เดี๋ยวหามองในเขาในสาบลาบนี่
อืม
โอ้ เขา
จิรอพี่น้องสี่ร้อยโตใครสิเอาก็มาเลยจ้านำขายให้โตละบาท ตอนนี้ป้าแพงเอาแล้วร้อยหนึ่ง ขายซ้ำขายร้อยสองร้อยแล้วมั้งในนี้มีสี่ร้อยพี่น้อง อันนี้ของที่ซื้อมาเมื่อนี้เนาะ เสียงตะลุงเลือนเห็นงาน อันนี้ของเสาแสงฝากซื้อ เออบริได้แต่ลำไยดอก ป้าดหนาเหลือมมากๆปาลีนี่มารับซื้อรัดซื้อลำไยรายแรกพี่น้องลูกค้าเจ้าแรกเลยลำไยพันเดี๋ยวลงแต่รถซ้ำไปเลือกเอารถเด้อจ้าอยู่รถ โอเคแล้วทุกคนเอ้ยเสาเหมยเสาหมอยก่อนบัดนี้สิได้เมื่อหาเสียบ
สวัสดีพี่น้องมาหลัดสวรรค์
สิเมื่อเสียบของปิ่งขายก่อน ลำไยท่านเดี๋ยวลงแต่รถซ้ำจ้า คลิปนี้คือศิลาเลยเด้อนะขอบใจเบิร์สู้ครูสู้คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อไปแล้วสบายด
สีบายดี
พอกันคลิปหน้าจ้า เพื่อนสะอ่อนจีรอตัวใหญ่ๆปะ
ได้ขายมืออื่นนั่น แม่นลูก